สวัสดีครับวันนี้เราผมก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นกับรถคอกนะครับผมเป็นรีโวตอนเดียวนะครับมีทั้งเครื่องยนต์ 2.4 แล้วก็เครื่องยนต์ 2.8 นะครับผมก็มาดูกันว่าคุณลูกค้าชอบเครื่องยนต์แบบไหนนะครับผมก็มาจัดมาจับมาจองกันก่อนใครได้เลยที่ KRsmartCar วันนี้ครับก็สำหรับคันด้านข้างนี้นะครับผมเริ่มที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมเป็นรถปี 2020 นะครับ ก็จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับผมมาในราคาสุดพิเศษตอนนี้ครับผมเพียงแค่ 400,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็จะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วมาดูกันว่าในเรทผ่อน 7,000 กว่าบาทเนี่ยคุณลูกค้าจะได้รับอะไรไปกันบ้างนะครับผมก็สำหรับด้านหน้านะนี่เลยดีไซน์มาสวยงามนะครับรูปแบบใหม่ไฟตาใสๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของทางด้าน เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะ ทุกคันก็คือจะไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวดูกันมุมกว้างๆก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรถเนี่ยเราจะมีการไปขัดล้างทำสปาให้นะครับอันนี้ก็ฝาครอบเครื่องก็คือไม่ได้มีมานะแล้วก็มีเป็นท่อเลนออกท้ายอย่างเดียวนะครับผมแผ่นเพจก็จะเป็นปี 20 ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับนี่ จะเป็นปี 20 นะครับผม รถก็มีรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็พวกเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU เฟืองท้ายเนี่ยเราก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนดนะครับผมรวมไปถึง แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้วันรับรถนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับผมล้อแม็กคู่หน้า จะได้เป็นล้อแม็ก เวลนะครับผมเป็นล้อแม็กเวลขอบ17นะครับยาง215/50เป็นล้อแม็กขอบ17นะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมแก้มนะครับนี่ อันนี้ก็คือเรื่องของ body มันปลอดภัยไม่ชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับเราก็จะเน้นขายให้ดูที่ว่าได้คอกได้อะไรมานะครับนี่ภายในด้านนี้ก็จะเป็นงานเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ 2.4 นะ โอเคครับไปกันต่อครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะได้ในส่วนเพิ่มเติมก็คือนี้ครับคอกสภาพใหม่เลยนะครับนี่ เป็นคอกสูงแบบนี้นะครับผมก็เป็นคอกความสูงมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับที่ว่าได้ไปบรรทุกกันหรือว่าได้ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับผมนี่ใส่คอกไปติดตั้งเรียบร้อยมีแม็กเลเนอร์ให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนเรื่องชุดช่วงล่างนะครับคันนี้ จะได้เป็นกระทะนะครับผมเป็นล้อกระทะขอบ14เป็นล้อกระทะสำหรับเพลาลอยนะครับผมก็ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ยางจะเป็นยาง22575ล้อขอบ14นะครับนี่ยางมิชลิน XCD รุ่น2นะครับดอกหนาๆเลยนี่ครับผม โอเคครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Z Edition แปะเรียบร้อยนะครับผมด้านท้าย ก็จะมีเป็นนี่ครับก็จะมีเป็นห่วงตัวล็อกกระบะเพิ่มเติม นะครับผมมีให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เขาติดเหล็กเพิ่มเติมมาแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับผม โอเคครับแล้วก็เป็นท่อออกท้ายช่วงล่างก็จะมีเป็นแหนบชุดใหญ่ นะครับผม นี่ครับช่วงล่างก็จะมีเป็นแหนบชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีโช้คไขว้4ต้นนะครับนี่แล้วก็เป็นท่อเลสออกมาตรงท้ายนะครับล้อยางอะไรมีให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยดูว่าคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าแล้วเขาก็มีเป็น ตำแหน่งโช้คใช่ไหมน่าจะเป็นตำแหน่งโช้ค นะครับผมใน คู่ถัดไปนะครับที่ได้ทำมารอแต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่โช้คมาให้นะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับผมด้านนี้ครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนี่คอกสภาพใหม่เลี่ยมแบบนี้นะครับ ล้อยางเหมือนกันหมดเลยนะครับผมทั้งสองด้านนะครับผมแหนบเนิบอะไรนี่คือดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับเช็คให้แล้วทุกระบบครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับนี่ก็จะเป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับผมได้กุญแจ รีโมทมา1ดอกดอกธรรมดาดอกหนึ่งนะครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ นี่ครับผมก็เสียงไม่ถึงกระดังมากนะเพราะว่าเป็นท่อเลดดอกท้ายนะครับผม เลขไมล์ก็อยู่แสนปลายๆนะครับแล้วก็มีเป็นจอเครื่องเล่นเรียบร้อยนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับในเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมแล้วก็มีพวกสมุดคู่มืออะไรต่างๆนะครับผมนี้ให้ครบเลย นะครับโอเคเดี๋ยวปิดเสียงก่อน จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับผมระบบบลูทูธวิทยุเชื่อมต่อมือถือนะครับทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นหัวเกียร์แบบนี้มาให้นะครับที่เหลือก็โอเคครับผมสภาพดีเยี่ยมนะครับผ่านเลย ประมาณนี้หรือว่าจะมาลองทดลองดูรถตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมก็คันนี้นะ 409,000 บาทเท่านั้นนะครับรถปี 2020 ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่าสิ่งที่เรารับไปก็คือเป็นล้อแม็กแฟชั่นคู่หน้านะครับขอบ 17 ได้คอกนะครับผมได้เพลาลอยได้ล้อกระทะผ่าได้ยาง XCD ได้แหนบชุดใหญ่แล้วก็ได้โช้คไขว้มา 4 ต้นนะครับผมหรือว่าในเวทเครื่อง 2004 เนี่ยอาจจะยังไม่สะใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูเวทเครื่อง 2.8 กันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับปีจะใหม่กว่าอยู่ 2 ปีนะครับคันนี้จะเป็นปี 2022 นะครับผมกับราคาครับ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 459,000 บาทคันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับก็รูปโฉมดีไซน์นี่คือเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็นี่ไฟตาใสๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีการ ขัดล้างทำสปาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องพรบภาษีนะครับผมก็มีให้วันรับรถนะครับ โอเคครับผมวันนี้คือย้าย location มานะครับพอดีรถด้านหน้าไม่พอจอด นี่ครับผมเครื่องยนต์นะครับก็ เครื่องยนต์เดิมๆนะไม่ได้ปรับแต่งใดๆมานะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนเป็นท่อเลสหน้าเพลานะครับผมเป็นท่อเลสหน้าเพลานะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับแผ่นเพจ เป็นปี 22นะครับผมเนี่ยพอดีเนี่ยถ้าว่าแผ่นเพจมันอยู่ข้างในนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมก็รุ่นใหม่ๆเขาเลยย้ายแผ่นเพจเข้าไปอยู่ด้านในกันหมดแล้ว นะครับโอเคเครื่อง 2.8 นะ มีฝาครอบมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ในวันรับรถนะครับผมโอเคครับด้านนี้ นี่เลยครับ คู่หน้าสำหรับล้อแม็กนะจะได้เป็นล้อแม็ก SSR 5 รูตรงรุ่นนะครับผมขอบ 18 นะยาง 245 45เนี่ยก็คือแม็กใหม่ยางใหม่เป็นให้เราเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พอเป็นเครื่อง 2.8 ปุ๊บ เขาจะมีเป็นโลโก้นะครับ 2.8 ติดมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าบางทีบางคันที่ มี 2.8 ติดมาแต่เป็นเครื่อง 2.4 ก็มีเยอะนะครับผมท่านั้นเราก็ไปดูรหัสเครื่อง ว่ามันเป็น 2.4 หรือ 2.8 นะครับผมก็รหัสเครื่อง 2.8 เนี่ยจะเป็น 1GD ถ้าเป็นเครื่อง 2.4 เนี่ยมันจะเป็น 2GD นะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับภายในด้านนี้เดี๋ยวตามรถให้ฟังเลยนะครับไปไหนก็ผ่านมาแล้ว ก็จะได้กุญแจรีโมทมา2ดอกนะครับแบบนี้เลย นี่ครับก็จะเป็นท่อหน้าเพลามันก็จะดังกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมเลขไมล์อยู่แสนนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ เป็นรถใช้งานนะครับผมนี่ผมลงมุมอะไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็คือพอมันเป็นเครื่อง 2.8 รุ่นใหม่นะครับเขาจะไม่ได้ให้ Eco Mode Power Mode มาแต่ว่าจะให้เป็นระบบ 6 เกียร์มาแทนนะครับถ้าย้อนกลับไปปี 16 17 อะไรประมาณนี้ตอนเดียว 2.8 อ่ะมันจะเป็นเบาะที่นั่งแยกนะครับจะเป็นเบาะ ผ้าธรรมดานะครับแล้วก็มีเป็นคอนโซลตรงกลางแล้วก็ให้ Eco Mode แล้วก็ Power Mode มานะครับผมภายในคันนี้ก็จะได้เป็นพวกจอทัชสกรีนอะไรมาเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีพวกสมุดคู่มือในเก๊ะในอะไรเรียบร้อยนะ โอเค ฝ้าเพดานใหม่เลี่ยมเลยนะครับผมก็มีรอยเจิมมานิดนึงตรงกลางนะครับรอยเจิมแบบสะอาดสะอาดนะครับผม โอเคครับ นี่เสียงดับเครื่องนี่คือเพราะๆเลยนะเพราะว่ากำลังอัด 2.8 อ่ะมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คอกนะครับคอกนี่คือสภาพใหม่เลี่ยมเลยนะ มีมาให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมคอกก็คือสูงเท่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่อง ล้อคู่หลังนะครับผมจะเป็นล้อกระทะผ่านะครับแต่ว่าคันนี้จะได้เป็นกระทะผ่าขอบ15นะครับผมเป็นยาง225 75 15นะครับผมเป็นยางมิชลิน XCD รุ่น2นะครับแล้วก็เป็นกระทะผ่าสำหรับเผาลอยนะครับ เสริมแหนบชุดใหญ่มาให้อีกด้วยนะครับผมก็คือพร้อมบรรทุก นะครับพร้อมบรรทุก นี่ก็คือใส่ที่ ล็อกฝาท้ายเพิ่มเติมนะครับเวลาแบบว่าบรรทุกของเยอะๆอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีบรรทุกต้องเปิดฝาท้ายนะครับก็สามารถหาเชือกหาอะไรมาน่วงมาลังพวกนี้ได้นะครับผมนี่แล้วก็ด้านหลังก็มีเป็นแป๊บคาดนะครับผมเป็นเหล็กคาดด้านท้าย มีให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็จะมีในส่วนของ มีเป็นชุดโช้คไขว้นะครับ4ต้นแล้วก็เสริมแหนบชุดใหญ่มาเรียบร้อยนะครับล้อยางอะไรก็มีให้ข้างล่างก็คือทำเป็นตัวสเก็ตมาเรียบร้อย นะครับ โอเค แล้วก็รถก็คือเดี๋ยวจะมีการไปขัดล้างทำสปาให้นะครับผมอันนี้ก็ไม่เคยลืมนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้องซีลเฟืองท้ายก็คือมีให้เหมือนกันนะครับทั้ง2คันโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันนะครับผมก็สนใจนะครับสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงในที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมก็ ในเรื่องของพรบภาษีนะครับมีให้วันรับรถแน่นอนนะครับผมรับประกันหลังการขายมีให้แล้วก็รวมไปถึง รับประกันโครงสร้างนะครับต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับผมก็สำหรับ คันแรกนี้นะครับผมเป็นปี 2020 เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมได้ในราคา 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับผมผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทส่วนคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ปี 2022 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกันนะครับผม มาในราคาเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่สนใจเป็นคันไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผมชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำหรือว่ามาจัดโปรโมชั่นให้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ